สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สาวสมก็ได้มาเฮ็ดกับข้าวให้ทุกคนเบิ่งอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็จะได้เมนูไก่ทอดนั่นเองนะคะทุกคน โอ้ หกนะคะ ตั้งกระทะรอน้ำมันเดือดนะคะ รอน้ำมันให้มันเดือดก่อนนะคะ นี่แหละไก่ของเรา กระทะของเราก็ฮ้อนได้ที่แล้วค่ะทุกคน เราจะเอาน่องไก่ลงแล้วนะ เดี๋ยวนะ นี่แหละค่ะ ไฟกำลังดีเลยส่ำนี้ เอาไว้บ่ได้ ใส่ลงไปเลยจ้า แน่นๆ นะคะ ไฟอ่อนๆ นะคะ เพราะว่ามันเป็นไก่ดิบ ไก่เฮาบ่คือจั่งไก่เฮาตากแห้งเนาะทุกคน สาวสมว่ามักเอาปีกไก่ไปตากแห้งแล้วค่อยเอามาทอดมันง่ายนะคะ แต่จั่งซี้นี่ต้องเอาไฟอ่อนๆ ว้าย มัวแต่ไปเฮ็ดอย่างอื่น บ่แม่นไก่สาวสมไหม้ละติจ้ะทุกคน โอ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ ตกใจเบิดอยู่ ย้านว่าไก่ไหม้ซั้นดอก ถ่าอีกจักคราวจ้า นี่ไก่ของเรากำลังได้ที่ค่ะทุกคน ไก่ของเราก็เสร็จแล้วจ้า แล้วก็มาตักไว้ตรงนี้นะ อย่าไหม้นะจ๊ะ ไก่ทอดของเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน สีสันน่ากินบ่ ต้องขออภัยนำเสียงปั๊มลมเนี่ยเด้อจ้ะทุกคน เสียงดังดังพี่น้องเอ้ย เนี่ย ปั่นอยู่วื่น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 อยู่แต่ละมื้อ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ปิดโลด เสร็จแล้วค่ะทุกคน มีแจ่วหน่อไม้ส้ม